เป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้ฟังเสียงนิดนึง น้ำหนักก็ กำลังดี เราจะเอาของเขิงวางเนี่ย มันกดเราก็จะจำเป็นต้องเสริมแร็คตัวนี้เอาเท้าออกก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่สุภาพ นี่ ไป ด้วยความที่เนื้อมันเป็นมีเนียมนะเพื่อนๆมันก็จะลงง่ายๆเลยนี่ท่องไว้เลยมันต้องไม่ฝืนนะมันต้องเข้าง่ายๆแล้วไปเร่งตึงเอาตอนปลายของเกลียวของน็อต อย่าฝืน เวลาไขน็อตพวกนี้ไม่ต้องฝืนความรู้สึกมันต้องเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆเยื้องหน่อยฝากผู้ผลิตด้วยนะจ๊ะมันเยื้องนะจ๊ะลูกค้าต้อง เอามาทำเอามาแต่งที่ร้านนะ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า CRF 300L คันนี้ เจ้าแดงแจ๊ส คันนี้วันนี้เราจะมานี่เลย ติดตั้งอุปกรณ์เสริม อีกหนึ่งชิ้น ก็คือชิ้นนี้นี่ ก็ เป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้ฟังเสียงนิดนึง น้ำหนักก็ กำลังดี ที่ถือนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักนะ
Okay.
ถึงจะเป็น รถ Enduro แต่ด้วยความที่เป็นช่อง หมีมีหมวกของเรา เราก็ยังคง แต่งออกมาเป็นแนวสไตล์ทัวริ่งอยู่ดี โถ เราก็เติมแร็คซะหน่อยเพราะว่าเดิมๆทีตรงนี้เพื่อนๆมันเป็น แฟริ่งพลาสติก เราจะเอาของเขิงวางเนี่ย มันกดเราก็จะจำเป็นต้องเสริมแร็คตัวนี้ เอาเข้าไปลองตรงนี้นิดนึง มันก็จะทำให้วางสัมภาระแล้วก็มัดของได้ ซื้อ Enduro มาแต่งยังไงให้เป็นทัวริ่ง ป่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่ คนอื่นเขามีแต่แต่งไล่เบานะของเรานี่ เติมเข้าไปจนรถจะเริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเลยป่ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องชั่งก่อน วุ๊บ เครื่องชั่งพร้อมแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาชั่งกันเนาะ อยู่คนเดียวนะมันก็จะเกะกะนิดนึงนี่เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่อง แล้วก็ วางกล่องไว้ก่อน จะได้ชั่งน้ำหนักได้เดี๋ยวตัดน้ำหนักก่อน ตัดให้มันเหลือศูนย์ก่อน นี่เหลือศูนย์แล้วแล้วเราก็เอาเจ้ากาดนี่ตั้งไปเลย ตั้งแล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ เห็นปะ 755 754เนี่ยประมาณ750กรัม เราก็ทำการเพิ่มน้ำหนักให้กับรถเข้าไป เกือบ1 กิโลป่ะเดี๋ยวเราจะไป ถอดติดตั้งกัน
Okay.
เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อนว่า เขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง ก็จะมีเจ้า นี่แร็คท้ายตัวนี้1ตัว แล้วก็จะมี น็อต4ตัว แบ่งเป็นน็อตยาว2ตัวน็อตสั้น2ตัวแล้วก็มีบูช4ตัว บูชก็เหมือนกันนะมีบูชยาวกับบูชสั้น เดี๋ยวจะเอา บูชออกมาเทียบให้ดูก่อนเดี๋ยวแกะถุงก่อนไม่ถนัดไป เอาออกจากถุงเรียบร้อยนี่อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีน็อตยาว2ตัว น็อตสั้น2ตัว แล้วก็บูช4ตัวแบ่งเป็น บูชยาวตัวข้างบนนะ2ตัวนี่ตัวนี้ แล้วก็บูชสั้น2ตัว เดี๋ยวเราก็จะมาถอดเจ้า น็อตเดิมออกก่อนเลย4ตัวเหมือนเดิม ระวังแหวนรองบูชรองข้างในหายนะครับเก็บไว้ดีๆนะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวถอดก่อนอุปกรณ์ที่ใช้ถอดก็เป็นเจ้าหกเหลี่ยมวางไว้ก่อนเดี๋ยวหาย นี่ หกเหลี่ยม ไป เดี๋ยวทำการ ถอดน็อตก่อนเดี๋ยวว่ากันเพื่อนๆต้องวางกล้องไม่ถนัด ถือมือเดียว ถอดเรียบร้อยเพื่อนๆนี่ หาภาชนะใส่ไว้เหมือนเดิม น็อตเนี่ยเราก็จะเก็บไว้นะเพราะว่าเขาให้ชุดน็อตที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้มา เก็บไว้ดีๆนะครับเพื่อนๆมัน ระวังหายเพื่อเราถอด แร็คเราได้ ใส่น็อตเดิมได้ขี่แบบ ไม่ต้อง มีแร็คเพื่อนๆบางคนอาจจะใส่แร็คแค่ตอนไปเที่ยวก็ได้นะ
Okay.
ก็เก็บไว้ดีนะครับชุดนี้ดูใน Shopee หาได้อยู่ประมาณ100เลยนะ เนี่ยบูท50น็อต50ชุดเนี้ยประมาณชุดละ100ถ้าใครทำหาย4ชุดแล้วจะไปเบิก ของแท้ที่ศูนย์ก็400โดยประมาณ นี่ ปึ๊บปึ๊บเก็บให้ดีนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มติดตั้งตัวใหม่เข้ามานี่นะ มันมีบูทยาวกับบูทสั้นเห็นไหม คาดการแล้วบูทยาวต้องอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นี่ เพราะว่าไฮเทคเขามัดบูทยาวมากับแร็คข้างหน้าอย่างนี้อุ้ยหล่น นี่ ลองเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวลองให้ดูก่อน แล้วก็บูทสั้น ก็นึงอยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ยึดน็อต <coughs> คาดการณ์ว่า น็อตยาว น่าจะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่า ไขได้ไหมตึงมือไหม แค่4ตัวไม่ยาก เดี๋ยวจัดการไขก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ติดตั้งไม่ยากนะสำหรับเจ้า แหลกใส่ของอันนี้อุ้ยเอาเท้าออกก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่สุภาพ นี่ ไป เดี๋ยวติดตั้งก่อนเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่เสร็จแล้วทีหนึ่งปะ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่ แต่มันมีปัญหาอยู่ยังไม่เสร็จนะ ยี่ห้อนี้ ไฮเทค ก็ ตัวเนี้ยน็อตมัน ออกแบบมาไม่ตรงมันเยื้องมันไม่เป๊ะเอาง่ายๆเลยเนี่ย เราก็ไม่ได้ขันเข้าไปเพราะถ้าเราขันเข้าไปเดี๋ยวมันจะ ทำให้น็อตตัวเมียข้างในเสียเนี่ย ตัวนี้มันเยื้องนะเยื้องค่อนข้างเยอะ น็อตมันไม่ตรงกันเดี๋ยวจะเอาไฟสายให้ดู เนี่ยเห็นไหม คือตำแหน่งมันไม่เป๊ะไม่ 100% อะวางกันเถอะ เยื้องพอสมควรนะ ถ้าเราขันเข้าไป ถ้าเราขันแน่นเข้าไปด้วยความที่มันเยื้องอะ มันจะพาให้ เกลียวข้างในเสีย นี่ ผมกลัวปัญหานี้ก็เลยยังไม่ได้ไขแน่นนะ ก็ทางแก้เดี๋ยวเราต้องดูกัน ตัวนี้ก็เป็นอลูด้วย เดี๋ยวไปหาวิธีคิดก่อนว่าจะ จัดการยังไง ว่าเราจะ แต่งไงรูอื่นตรงหมดนะมีตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยไม่ตรง ไม่กล้าขันฝืนเข้าไปเพราะรู้เลยว่าน็อตมันไม่ ปกติเพราะถ้าน็อตปกติเนี่ย มันจะต้องเกลียวมันจะต้องขันเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมถ้าปกติเกลียวมันต้องขันเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นี่ขันเข้าไปสุดเกลียว แล้วเราค่อยไปเร่งตึงเอาแต่เนี้ย ฝั่งเนี้ยมันฝืนตั้งแต่ ต้นเกลียวเลย ตัวเมียที่โครงรถเสียแล้วมันจะวุ่นนะ มันเยื้องพอสมควรเนี่ยบูทอยู่นี่ดูเนี่ย มัน เอียงพอสมควรนะ เดี๋ยวจัดการหาวิธีแก้ก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนใส่แล้วน็อตมันฝืน ไม่ต้องใช้แรงฝืนเข้าไปนะมันจะพาให้เกลียวพังนะครับระวังไว้ด้วยไปเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดต ชึบหลังจากที่คิดอยู่เราก็ มาหาช่างหมีเลยกัน อย่าให้ช่างหมีดูแล ก็มันเยื้องหน่อยนึงนะความรู้สึกผม พอมันขันแล้ว มันต้องออกแรงอ่ะผมก็เลยไม่อยากออกแรงจริงๆมันต้องเข้าไปให้สุดก่อนเนาะ
Okay.
เดี๋ยวให้ช่างหมีดูแลให้ช่างหมีเขาก็ สายวิบากอยู่แล้วนะนี่ เป็นไงทางช่างหมี อันนี้รถอะไรช่างหมี
DT 100ครับ
สวยเนาะของลูกค้าหรือของช่างหมี
ของผมเองแต่มาทำเป็นรถแข่ง
อ๋อ เป็น DT 100ว้าว นี่เดี๋ยวให้ช่างหมีลองดู ก็ แต่งไปแต่งมามันไม่ได้เป็น Enduro นะมันจะเป็นทัวริ่งแล้วนะ เนี่ย
ได้พี่
เขามีแต่ไล่ให้เบาเราไปเติมอะไรไม่รู้เนี่ย ยังกริบๆอยู่เดี๋ยวให้ช่างหมีดูช่างหมีกำลังเตรียมของเนี่ยตรงนี้สว่างน่าจะเห็นอยู่ มันเป็นอลูมิเนียมนะเนี่ย
Okay.
น่าจะเยอะนิดนึงเดี๋ยวให้ช่างหมีลองไล่ดู น่าจะมีการแต่งรูนิดนึง ผมไม่กล้าฝืนเข้าไป จริงๆมันไขเข้าได้เรื่อยแต่ว่ามันตึงมือเกินไปกลัวน็อต ตัวเมียข้างในเนี้ยเนี่ย มันจะเสียนะช่างหมีลองดู นะ ให้ช่างหมีไล่ให้เลยแล้วกัน ก็ช่างหมีจะใช้วิธี เจาะเพิ่มนิดนึงนี่ขึ้นชิ้นงานแล้ว ลองดูมันจะได้
เดี๋ยวผมขอไปเอาไอ้
ไม่เยอะ เอาเลยช่างหมีหลบช่างหมีก่อน เกะกะซะด้วยกู
ลงหน่อยพี่
ไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ <laughs> เปิดแผลนิดนึง มาเตรียมพร้อม ช่างหมีจะใช้วิธี เจาะ วาลูเพิ่ม ด้วยความที่เนื้อมันเป็นมีเนียมนะเพื่อนๆมันก็จะลงง่ายๆเลยนี่
แต่ก็ถือว่าอ่อนอยู่นะ
ใช่ ช่างหมีบอกว่า ก็ลงง่ายๆเดี๋ยวลองดูมันต้องใช้ดู วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ วิธีติดตั้งวิธีใส่ยังไม่ กล่าวถึงเรื่องของความแข็งแรงเพราะเรายังไม่ได้ลองใช้ เยอะอยู่เยอะไหม
นิดหน่อย
อีกนิดนึงให้หมีลองปรับดูครับ ก็ ถ้ามันเป๊ะผมก็ใส่ที่บ้านได้ แต่ถ้ามันเยื้อง เราก็ต้องมาแต่งนะแต่ว่า อย่าใช้แรง ขันฝืนขันตะบี้ตะบันเข้าไปนะเพื่อนบอกได้เลยว่า ชิบหายแน่นอน ยังไม่เสร็จนะนี่อยู่ในขั้นตอนการ แต่งรูอยู่ ค่อยๆแต่งทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวรอให้มันตรงแล้วเดี๋ยวยึดที่ไหนที ตอนนี้ ใกล้ได้แล้วช่างหมี น็อตจับแล้วแต่ว่าก็ยังตึงมืออยู่เดี๋ยวช่างหมีจะทำการ ตะไบขอบฝั่งนี้นิดนึงเพราะว่ามันต้องเยื้องน็อตไปทางนี้นิดนึงเนี่ยต้องเยื้องน็อตไปทางซ้ายนิดนึงอ่ะ เอาเลยครับ ก็ เยื้องนิดนึงเข้ามาปรับต้องมาแก้ ตามชิ้นงาน คุณภาพก็ตามราคาเดี๋ยวเราลองใช้ดู หลังจากที่ช่างหมี จะเปิดรูด้วยสว่านไปเราก็มาตะไบเปิดผิวชิ้นงานเพิ่ม ให้มันเยื้องตามที่ช่างหมีมาร์กไว้ เพราะว่า มันยังค้ำอยู่นิดนึง แต่มันก็ดีนะดีขึ้นเยอะเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอลู ตะไบที่ช่างหมีตะไบไปมันก็จะกิน เนื้อง่ายกว่าเหล็กนิดนึง เนื้อมันอ่อนกว่าเหล็กนะครับ ป่าแต่ช่างหมีลอง ข้อดีก็คือปรับแต่งง่ายง่ายกว่าเหล็ก ข้อเสียก็แข็งแรงไม่เท่าเหล็ก เดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อนว่า มันโอเคไหมป่ะ ช่างหมีก็กำลังจะเอามาลองติดตั้งอีกทีหนึ่ง ไปเลยฮึบฮึบ ตอนน็อตเข้า ท่องไว้เลยมันต้องไม่ฝืนนะมันต้องเข้าง่ายๆแล้วไปเร่งตึงเอาตอนปลายของเกลียวของน็อต แต่ถ้าเกิด ขันแล้วมันฝืนตั้งแต่ เริ่มเนี่ย โอกาสที่ ตัวเมียเนี่ย ที่มันติดกับโครงรถเนี่ยจะเสียหายเนี่ยเยอะนะผมบอกไว้เลยเนี่ยมันต้องเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เนี่ย นี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเร่งตึงตอนสุดท้ายแค่นั้น อ่ะ อย่าฝืน เวลาไขน็อตพวกเนี้ยไม่ต้องฝืน นี่ช่วยช่างหมีก่อนชึบ โอเคลงจ้ะ นะเข้าง่ายๆ
Okay.
มาดูข้างเจ้าปัญหานี่ เป็นไงถ้ามองจากตา
ง่าย
ช่างหมีกำลังเอาเวอร์เนียร์มาวัดเพิ่มให้ นี่ ก็เยื้องแล้ว นายผมลองขันนิดนึง อันนี้ขันอ๋อเดี๋ยวลองดู นี่นะ นี่ โอเค เข้าแล้วเราไม่รู้สึกก็ฝืนแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยเร่งตึงลงไป ความรู้สึกมันต้องเป็นแบบนี้เลยเพื่อน นี่ ถ้ามีคืนครับ ก็เนียบๆความแข็งแรงยังไม่พูดถึงนะเบื้องต้น ช่างหมีก็ เปิดชิ้นงานให้ เราก็เรียบร้อย จริงๆมันต้องเป็นอันที่ใส่ง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะถอดแค่อันถ้ามันตรงอ่ะ สี่อันถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย มันต้องจบง่ายๆเลยคลิปนี้มันยื้อเพราะว่าเนี่ยปัญหาใส่ ไม่เป๊ะมาจากโรงงาน นี่ช่างหมีได้ไว้ เรียบร้อย ทุบดิแข็งแรงนะ ก็ได้อยู่นะแข็งแรงอยู่ แต่ง Enduro ยังไงให้ออกมาเป็นทัวริ่งถุยชีวิต ขอบคุณช่างหมีด้วยครับขอบคุณครับช่างหมี ช่างหมีได้ดูแลเจ้าแดงเพิ่มอีกหนึ่งนะก่อนหน้านี้ก็วีตอมนะ
ครับ
<laughs> แต่ไม่รู้ช่างหมีจะพาเราไปโดดที่ไหนหรือเปล่านะเราไม่มีทักษะ ขี่ทางดำไปก่อนเพื่อนๆไปเรียบร้อยสำหรับเจ้าแร็คไฮเทคนี่ นะ เยื้องหน่อยฝากผู้ผลิตด้วยนะจ๊ะมันเยื้องนะจ๊ะลูกค้าต้อง เอามาทำเอามาแต่งที่ร้านนะ ถ้ามันเป๊ะมาแต่แรกจะดีมากนะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆก็ดูไว้นะถ้าเยื้องปรับแต่งยังไง อย่าใช้แรงเด็ดขาดอะเอาง่ายๆแค่นี้นะจ๊ะ ไป ขอบคุณช่างหมีครับว่ากัน เรียบร้อย จบงานที่บ้านไม่สำเร็จนะสำหรับเคสนี้เราก็ไปหาช่างหมีนี่ นิดหนึ่งให้ช่างหมีคว้านรูตรงนี้ เพื่อจะได้ยึดน็อตตัวนี้เข้าไป ไม่ให้มัน งัด กับตัวนี้มันเยื้องถ้าออกแรงเดี๋ยวตัวเมียเสียเหมือนเดิมระแวงอย่างเดียว ฝากไว้ด้วยนะสำหรับแบรนด์ไฮเทค ใส่มามันก็สวยอยู่นะ หน้าตามันก็สวยอยู่ แต่ว่ามันเป็นมิเนียมแล้วมันก็เยื้อง เพื่อนๆคนไหนก็ลองดูนะครับถ้ามันเยื้องก็ค่อยๆอย่าไปใช้แรงฝืน ส่วนผู้ผลิตก็ เป๊ะอีกสักนิดนึงออกแบบให้มัน ติดตั้งง่ายใส่ที่บ้านได้ลูกค้าเขาซื้อไปจะได้ ไม่ต้องวุ่นแล้วก็ ลดความเสียหาย เพราะว่าถ้ามันออกแบบมาเป๊ะมันไขน็อตมันก็จะ เข้าได้สบาย ไม่แน่ใจนะว่ามันเยื้องมาจาก ตอนขนส่งหรือว่ายังไงขนส่งแล้วมันมีการ กระแทกมันบิดตัวหรือมันเกิดจากรอยเชื่อมเราก็ไม่แน่ใจแต่เราพูดตามความเป็นจริงนะ ว่ามันเยื้อง เราไม่ได้โจมตี เพราะว่าเราก็สั่งมาใช้เอง พูดถึงวิธีการใส่กับหน้าตามันก็สวยอยู่นะความแข็งแรงผมยังไม่แน่ใจ มันต้องลองใช้ดูก่อนราคาก็ พันนิดๆใน ช้อปปิ้งค่ายส้มมีเพื่อนๆก็ลองไปหากันดู นี่ หน้าตาก็หล่อเหลาอยู่ วันนี้ก็น่าจะ จบลงที่ตรงนี้สำหรับเจ้า อุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นของเจ้า CRF300L แต่งไปแต่งมาเริ่มจะเป็นทัวริ่งไปเรื่อยๆแล้ว ยังไม่มีโปรแกรมออกทริปเลยเพื่อนๆก็จับแต่งเนื้อแต่งตัวไปก่อนเดี๋ยวว่ากันครับไว้เจอกันใหม่ จากที่มันจะเป็นคลิปสั้นๆกลายเป็นคลิปที่มีระยะเวลาซะงั้นไป ว่ากันครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับฟึบ